นะครับ เรามาดูกันว่าครับผม เมื่อคืนนี้ครับเข้ากันจริงๆครับ นี่ครับเข้ากันจริงๆครับกับลาวพัฒนาแมวน้อย แมวน้อยครับ เข้าทั้งลาวพัฒนาเข้าทั้งฮานอยครับผมลาวสามัคคีก็เข้าครับสามแปดครับอู้ยครับลาวพัฒนาแมวน้อยเขาเขานะครับเนาะอ่าช่วยอาหารน้องแมวด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แมวเยอะที่วัดครับแมวประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตัวครับอืมช่วยอาหารน้องแมวด้วยนะครับถ้าโชคถ้าหมานด้วยครับเด้ออ่าเอาเบิ้งนะครับเด้อชอบก็จัดชอบก็เบิ้งบ่ชอบก็เป็นหยังครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ เข้ากันจริง ๆ ครับแปดเก้าแปดเก้าแปดครับ กับลาวพัฒนาครับผมเขาเขาเขาอีดีครับกับลาวพัฒนาเก้าแปดนะครับ อืมอย่าลืมนะครับเด้อเออเข้ากันจริง ๆ ครับ อย่าลืมนะครับ อืมโอ้แมวน้อย แมวน้อยครับ อืม เข้าเก้าแปดครับเนาะเก้าแปดแปดเก้าครับ เอาแล้วมาดูครับมาดูว่าครับ วันที่ เอาให้เบิ่งนะวันที่เจ็ดไปเลยนะครับลงถ่ายลงเบิ่งไล่ลงนะครับ บนเบิ่งไล่ขึ้นครับจัดมาเลยครับ วันที่เจ็ดครับลาวสตาร์หน่อยทั่วไปครับลาวสตาร์หน่อยทั่วไป เออลาวสตาร์หน่อยทั่วไป อืมมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดเจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อตัวกันมีสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเมื่อว่ากันครับ วันที่เจ็ดทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดครับผมอย่าลืมนะครับลาวสตาร์นอยทั่วไปครับ ก็รู้อยู่ว่านอยทั่วไปครับ มีลามีนอยสามัคคีนอยพัฒนา ครับผมลาวสามัคคีมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้ออ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเนาะครับผมเนาะเออมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งครับผม ตัวกันมีสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดครับผมมาแล้วครับ โทรศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดสามห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าทำบุญด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับอ่าเอานี่นะครับ วันที่เจ็ดครับผมอย่าลืมชอบก็จัดขัดก่อพานครับ วันที่เจ็ดมาแล้วมาแล้วครับผมอืม แล้วมาดูนี่ครับมาดูกันว่าครับวันที่เจ็ดของ อันนี้เป็นของแมวน้อยครับมาดูวันที่เจ็ดของอดงนาเพลินมีอะไรกันบ้างครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับบ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ เออ นี่ครับวันที่เจ็ดมาแล้วครับโอ้ครับมาสวยงามเลยครับ มาแล้วครับวันที่เจ็ดครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับนี่วันที่เจ็ดมาแล้ว ครับวันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ดทับ สิบเอ็ด วันที่เจ็ดทับสิบเอ็ดทับ หกเจ็ดครับผมวันที่สิบเอ็ด ทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดดูเลยนะครับวันที่เจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะ ครับผมครับอ่า วันนี้วันที่ห้านะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเดี๋ยวจะให้ดูวันที่ห้าไปต่อกันไปเลยนะครับเนาะ เออวันที่ห้าต่อกันไปเลยครับ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเรื่อยๆนะครับเด้อ หกแปดเก้าแปดเก้าหกแปดหกเก้าครับผมมาอีกแล้วแปดเก้าครับ ตัวกันมี สามหก สามเก้าเก้าเก้าครับผมมาแล้วมาแล้วครับอืมเก้าเก้าก็มาแล้ววันนี้ครับสิว่าไงครับพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับเด้อ วันที่เจ็ดทับสิบเอ็ดทับ หกเจ็ดครับผมมาแล้วมาแล้วครับผม ชอบก็ จัดขัดข้อผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับเอา เดี๋ยวมาดูวันที่ห้าครับ วันที่ห้าครับ อืมมาดูวันที่ห้าของอดงนาเพลินครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ อืม วันที่ห้าวันนี้เองครับอ่าวันที่ห้าทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดวันที่ห้าทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดมาแล้วครับ ลาวสตาร์นอยทั่วไปครับเก้าสองแปดสองแปดเก้าสองเก้าแปดอ่าอีกแล้วครับเก้าแปดมาทุกวันครับเดี๋ยวนี้ครับเก้าแปดแรงมากครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเก้าแปดนี้มาแรงจริงๆครับ มาอีกแล้วครับเก้าแปดอย่าลืมนะครับ อ่าครับเอา นะครับเด้ออดงนาเพลินครับลาวสตาร์น้อยทั่วไปครับอดงนาเพลินลาวสตาร์น้อยทั่วไปครับผมมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับผม อ่า เก้า สองแปดสองแปดเก้าสองเก้าแปดครับผมตัวกันสองสามหก สาม เก้าห้าครับผมอ่าดูอีกต่อไปครับ วันที่ห้าหรือเปล่าเออวันที่ห้าครับโอ้ เอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่ห้าครับผมมาเลยครับ อืมครับวันที่ห้าก็มาครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ มาแล้วครับนี่ครับวันที่ห้าครับมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับวันที่ห้าครับผม วันที่ห้าทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดวันที่ห้าทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดมาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ห้า ทับ สิบเอ็ดทับหกเจ็ดครับผม เอา มานะครับ ชอบก็จัดจัดก็ผ่านครับวันที่ห้าครับผม นี่ สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามสี่ สามหนึ่งครับผม สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่ สามสี่ สามสี่แล้วก็ หนึ่งสี่สามสี่สามหนึ่งครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับกับ ลายกับวันที่ห้าครับผมมาแล้วครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ไม่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะวันที่ห้าครับผม มาเลยนะครับเด้อ อืม แล้วมาดูครับวันที่อะไรครับมีลาวพัฒนาวันที่หกครับผม มีลาวพัฒนาวันที่หกโอ้ย ใช่ล่ะ ไกลไปวะ ของดีมาอีกแล้วครับกับลาวพัฒนาวันที่หกครับผม นี่ครับมาแล้วครับแมวน้อยแมวน้อยครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับกับลาวพัฒนาวันที่ หก ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านมาว่ากันครับมาแล้วครับ วันที่หก ทับ หกครับหกเจ็ดทับหนึ่งหนึ่งครับผม มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับผมตัวกันเจ็ดเจ็ด ศูนย์หกเก้าศูนย์ครับ มานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อ่านะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มากับลาวพัฒนาวันที่หกทับสิบเอ็ดทับ เจ็ดครับ อ่าหน่อยทั่วไปหน่อยทั่วไป เฉพาะกิจกาชาดปกติ หน่วยหน่วยสาคี หน่วย พิเศษนอย วี ไอ พี นอยพัฒนาลาวสามัคคีครับผมมาเลยครับ อืมชอบก็จัดการก็ผ่านลาวพัฒนาครับ มานี่อีกแล้วครับมาครับวันที่หกครับผม มาแล้วครับอย่าลืมว่าหน่อยทั่วไปด้วยครับเด้อ เข้าดีแตกดีครับ แตกกันทุกวันเข้ากันทุกวันครับ นี่ครับวันที่หกดูนะครับ สดสด ร้อนร้อนร้อน สดสดอ่าร้อนร้อนครับผมมานะครับชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่หกทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดวันที่หกทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด ลาวสตาร์นอยทั่วไปลาวสตาร์นอยทั่วไปครับ ห้าสามหกสามหก ห้าสามหก ห้าสามห้าหกครับผมชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่าลากับลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผม ลาวสตาร์น้อยทั่วไปลาวสตาร์น้อยทั่วไปครับผม ลาวพัฒนาตัวกันแปดหก ห้าเก้า แปดสองแปดห้าครับผมชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม